ต่อกันที่วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่รำลึกถึงกองอาสารักษาดินแดนนะครับ โดยที่หลายจังหวัดในภาคเหนือได้มีการจัดงานครบรอบ 71 ปี วันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน เป็นการเชิดชูเกียรติกองกำลังพลภาคประชาชนที่มีความสำคัญของประเทศ
ที่บริเวณลานหน้ากองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงใหม่ที่ 1 นายกองเอกนิรัตน์ พงศิทธิถาวร ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในงานครบรอบ 71 ปี วันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกเหล่ากาชาดและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจากทั้ง 25 อำเภอเข้าร่วมพิธี ภายในงานมีการมอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดี
ลำดับที่ 2นายหมวดตรีสันสนีเอี่ยมโอด
ซึ่งเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่
หัวหน้ากอง
และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่มีผลปฏิบัติงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมาจำนวน
ลำดับที่4 นายหมวดตรีวิทยวัฒน์บุตตะ ผู้ช่วยผู้บังคับกองร้อย
13 ราย และร่วมกันปลูกต้นสนฉัตรที่บริเวณหน้าอาคารกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงใหม่ที่ 1ต่อมาผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนและร่วมกันรำลึกถึงวีรกรรมคุณงามความดีของอาสารักษาดินแดนที่ได้ล่วงลับไปแล้วนอกจากนี้ยังได้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรของข้าราชการเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดพะเยาที่ 2 อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา นายกองเอกรัฐพลนราดิศรผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพะเยา เป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี 2568 ครบรอบ 71 ปีภายในงานมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน มอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีให้แก่ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่จำนวน 2 ราย และมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชูปถัมภ์ทุนชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพะเยาให้แก่บุตรสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวน 33 ทุน ที่ลานกิจกรรมหน้าศาลากลางจังหวัดน่าน นายกองเอกชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดน่าน เป็นประธานเนื่องในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 71 ปี โดยมีศาลทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดน่าน ข้าราชการ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงโดยได้มีการจัดพิธีทางสงฆ์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมาชิกอส.ที่เสียชีวิต การสวนสนามของกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดน่าน และมอบทุนการศึกษา มูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่บุตรสมาชิกของกองอาสารักษาดินแดน ประจำปี 2568 จำนวน 8 ราย จากนั้นผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดน่านได้อ่านสารผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนและกล่าวให้โอวาทให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศชาติ ที่อาคารหอประชุมจังหวัดลำปาง นายกองเอกชุติเดชมีจันทร์ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลำปาง นางณัชชามีจันทร์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำปาง เป็นประธานในพิธี ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ 71 ปี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน เจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดจังหวัด สมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำปางเข้าร่วมพิธี ภายในงานมีการประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้บังคับบัญชาและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยในอดีตที่ผ่านมาและมอบใบประกาศเกียรติคุณและเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีให้กับผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานกองอาสารักษาดินแดนและมีผลงานจากการปฏิบัติหน้าที่มอบทุนการศึกษาให้แก่บุตร ข้าราชการ พนักงาน และกองอาสารักษาดินแดน และมอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ให้แก่บุตรสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายกองเอกเอกวิทย์มีเพียร ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ 71 ปี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมพิธีโดยมีพิธีทางศาสนาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่เสียชีวิต จากนั้นผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีชุมนุมผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน เพื่อร่วมกล่าวคำปฏิญาณตนต่อธงชัย ประจำกองอาสารักษาดินแดน และมอบทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ประกอบด้วยทุนมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระราชินูปถัมภ์จำนวน 11 ราย ทุนแม่บ้านมหาดไทยจำนวน 10 ราย ทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดีจำนวน 20 ราย และมอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ผู้ประสบปัญหาทางสังคม จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 8 ราย
สามารถ
ที่บริเวณลานด้านหน้าศาลากลางจังหวัดลำพูน นายกองเอกวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 71 ปี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลำพูนเข้าร่วม ภายในงานมีพิธีทางศาสนาจากนั้นได้เข้าสู่พิธีการเชิญธงชัยประจำกองอาสารักษาดินแดนเข้าประจำแท่นพิธีกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนของสมาชิกอาสาและหลังจากนั้นมีการมอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีพร้อมใบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้บังคับบัญชาอส.และสมาชิกอส.จำนวน 13 รายมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่สมาชิกอส.ที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์และปลดประจำกอง 1 รายมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์แก่บุตรสมาชิกอส.จำนวน 3 รายมอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจำนวน 24 รายและเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนยังได้มอบชุดบำรุงขวัญให้แก่สมาชิกอส.ทุกนายจำนวน 111 นาย
ผู้มีอิทธิพลในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพ
ทาโสที